ออนุญาตสัมภาษณ์ค่ะทำไมซือถึงอยากเป็นครูคะ
จริงๆไม่ได้มีความคิดอยากจะเป็นครูตั้งแต่แรกแต่ด้วยว่า ตอนนั้นเป็นช่วงสถานการณ์โควิดแบบว่าอีกอย่างก็ไม่รู้ตัวเองด้วยว่าจะเรียนอะไรดีหรือว่าในอนาคตอยากจะทำอาชีพอะไรก็ลองยื่นเล่นๆไปว่าแบบ ถ้าเกิดติดก็เรียนไม่ติดก็ไม่เรียนก็คงจะเรียนที่อื่นแต่ทีนี้มันก็ดันติดครูจีนก็เลยตัดสินใจก็เรียนก็ได้เรียนครูจีนก็ได้ยังไงก็น่าจะใช้ได้จริงเหมือนกัน
และตอนเด็กซืออยากเป็นครูเหรอคะ
ตอนเด็กไม่เคยมีความคิดอยากที่จะเป็นครูเลย แต่ว่าที่บ้านครอบครัวเราตัวเองปลูกฝังว่ารับราชการดีที่สุด เราก็ไม่ได้คิดอยากจะรับราชการตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ความฝันเราด้วยแหละ แต่ว่าก็ทำไปเท่านั้นแหละค่ะ
ในอนาคตซือจะเป็นครูต่อไปหรือว่าจะออกไปทำอย่างอื่นคะ
คิดว่าในอนาคตไม่น่าจะเป็นครู คิดว่า ถ้าสุดท้ายแล้วไปใช้ไปทำอาชีพอื่นแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ มันยังไม่โอเคก็ออกอาจจะมาลองเป็นครูก่อนว่า มันยังเป็นความรู้สึกเดิมเหมือนตอนที่ออกฝึกสอนไหมถ้าเกิดมันยังเป็นความรู้สึกเดิมแบบที่ออกฝึกสอนก็อาจจะเป็นครูแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ก็คงจะเปลี่ยนอาชีพไปเรื่อยๆ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทำไมเซถึงอยากเป็นครูสอนวิชาญี่ปุ่นคะ
สาเหตุที่อยากเป็นครูสอนญี่ปุ่นนะคะคือว่าตอนนั้นเนี่ยเซนเซดีภาษาอังกฤษค่ะเซนเซไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยบวกกับแม่เนี่ยเคยได้ทุนไปเรียนญี่ปุ่นปีหนึ่งค่ะเป็นพยาบาลนะคะตอนนั้นม.3เรามาวางแผนกันว่ามปลายเราจะเรียนอะไรดีก็เลยลองเป็นญี่ปุ่นค่ะก็เป็นที่มาที่ว่าตัวเองเรียนญี่ปุ่นมาตลอดค่ะ
และตอนเด็กเซอยากเป็นครูเหรอคะ
ใช่ค่ะฝันมาตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่ก็คือเป็นครูเลยโอ้ไม่ใช่ค่ะเราเล่นคือจริงๆเนี่ยเริ่มอยากจะเป็นครูตอนมัธยมค่ะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเวลาที่อาจารย์หรือครูเขามีสอบวิชาอะไรอย่างเงี้ยตัวเซนเซเองอ่ะพออ่านแล้วเข้าใจปุ๊บก็จะมาอธิบายให้เพื่อนฟังกลายเป็นว่าเพื่อนนะเข้าใจพอเพื่อนเข้าใจปุ๊บก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพรสวรรค์ในการอธิบายให้คนอื่นเข้าใจอันนี้คือสาเหตุที่อยากเป็นครูค่ะ
ค่ะในอนาคตเซจะเป็นครูตลอดไปหรือว่าออกไปทำอย่างอื่นใช้ชีวิต
ในอนาคตนะคะที่ plan เอาไว้เนี่ยก็คือ ชอบนะชอบกับการเป็นครูนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าจะเดินในสายข้าราชการต่อไปหรือเปล่าแต่ชอบที่จะสอนเป็นครูภาษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อยากเป็นครู
ก็ด้วยความที่ว่าครูเป็นนักกีฬานะครับมาตั้งแต่ มัธยมตั้งแต่ประถมเลย แล้วก็มามัธยมก็มาเป็นโรงเรียนกินนอนเนาะเล่นกีฬามา แล้วก็ครูมีไอดอลซึ่งเป็นโค้ชของครูเองนะก็เลยครั้งหนึ่งเนี่ยครูเคยไปเจอ คำคมประจำตัวของอาจารย์ของโค้ชครูเนี่ยเขาบอกว่าอุทิศตนเป็นสะพานเพื่อให้ลูกศิษย์เดินนะครับตอนครูอ่านเนี่ยครูก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในตัวโค้ชก็เลยเอาคำคมของแกเนี่ยมาเป็นแนวทางชีวิตของตัวเองก็อยากที่จะมาเป็นครู
ตอนเด็ก อาจารย์อยากเป็นครู
ใช่ครับเพราะว่าเรามีไอดอลเนาะทุกคนต้องมีไอดอลของตัวเองซึ่งครูก็มีไอดอลของตัวเองเหมือนกัน ก็เลยที่เป็นโค้ชของครูเนี่ยก็เลยอยากจะมาเป็นครูเพื่อที่จะมาทำตาม อาจารย์ของตัวเอง ครับผม
แล้วอาจารย์อยากเป็นครูต่อไปหรือว่าออกไปเป็นครู
ตอนเนี้ยครูอะยังไม่ได้เป็นข้าราชการเนาะต้องบอกก่อนว่าครูเป็นครูอัตราจ้างนะครับซึ่งในอนาคตอยากเป็นแน่นอน และก็จะเป็นไปจนเกษียณ
ค่ะ
สวัสดีครับทำไมถึงอยากเป็นครูสอนคณิตครับ
ด้วยความที่คุณครูเนี่ยชอบเรียนคณิตศาสตร์เนาะตอนเด็กๆก็เลยแบบอยากจะสอนแล้วก็อยากจะถ่ายทอดให้นักเรียนเนี่ย ชอบคณิตศาสตร์เหมือนกับเรา
เด็ก ทำเป็นอาจารย์อยากเป็นคุณครูเหรอครับ
ตอนเด็กๆก็ไม่ได้อยากเป็นครูโดยตรงเลยแต่ว่าด้วยความที่เราชอบการสอนเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเราสามารถสอนในสิ่งที่เราเข้าใจได้ไม่รู้ว่าใครจะชอบแบบไหนแต่ว่าแนวทางในการเข้าใจของนักเรียนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันดังนั้นเลยก็อยากจะถ่ายทอดให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในแบบของเราด้วย
ในอนาคตครูอยากเป็นอาจารย์ต่อหรือจะทำแบบไหนครับ
เรื่องของอนาคตมันตอบได้ยากเนาะแต่ว่าครูเนี่ยก็ยังอยากจะเป็นครูอยู่ตลอดไปนะคะชอบที่จะสอนเด็กได้ดูพัฒนาการของเด็กเนี่ยว่าดีขึ้นไหมเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นประกอบอาชีพแต่งงานใดๆเนี่ยอยากจะเห็นนักเรียนทุกๆช่วงวัยเนี่ยว่าเป็นแบบไหนบ้างอะลูกนะคะประมาณนี้
ครับ
ครับสวัสดีครับ